สวัสดีค่ะ หนูหมิว ห้าสิบเก้า ออโต้นะคะ วันนี้พามาพบกับรถหรูอีกหนึ่งคันที่ราคาไม่ถึงล้าน คันนี้ก็คือเจ้า Audi a5 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ด้านหน้านี่โลโก้ Audi โอ้โห เห็นเด่นชัดเจนเลย ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วคันนี้เป็นรถสีขาว สีเดิมโรงงานไม่มีกับกับสีหรือชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ล้อแม็กอันนี้หมิวแต่งมาให้แล้วนะคะ สวยๆเลย พร้อมลุยพร้อมหล่อเลยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว กระจกเป็นพับแบบไฟฟ้านะคะ เวลาเปิดปุ๊บ ล็อกปุ๊บ เขาก็จะพับปิดอัตโนมัติ อ่า ตัวนี้เป็นแบบคูเป้ สองประตู แล้วก็กุญแจเป็นแบบ keyless เนาะ สามารถกดปุ่มเปิดได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดเนาะ เวลาถอยเนี่ย จะมีสัญญาณเสียงบอกเตือนแน่นอนเวลาเราใกล้ระยะแบบสิ่งกีดขวางนะคะ อ่า ภายในนะคะ เป็นสีเบจตัดสีดำ ดูสปอร์ตไม่พอแล้วยังดูหรูอีกต่างหากนะ แล้วสามารถนั่งด้านหลังได้เพิ่มอีกนะคะ ไม่ได้ว่าสปอร์ตแล้วจะนั่งได้แค่สองคนนะ คุ้มค่าสุดๆเลย ภายในสวยสะอาดน่าใช้มากๆ เรามาดูกันที่เลขไมล์กันบ้างค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่หนึ่งแสนกับอีกสามพันโลเท่านั้น ไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะคะ หล่นพวงมาลัยนี่บ่งบอกว่าเป็น Audi เนาะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย อ่า มีจอแอร์เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกเนาะ manual แล้วก็แอร์เกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะคะ ก็ปุ่มก็เป็นปุ่มสตาร์ทเบรกมือแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า อ่า รถสวยแบบสุดๆเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นปรับไฟ อ่า เป็นไฟแบบปรับออโต้นะคะ ส่วนเบาะของเจ้า Audi คันนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าขึ้นลงเดินหน้า อ่า สวยน่าใช้กันมากๆเลยใช่ไหมเอ่ย มาจนถึงภายในห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เป็นแบบโช้คนะ เปิดง่าย ทุ่นแรงมือแน่นอน แล้วเจ้าคันนี้ก็คือเครื่องเอ่อยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับแม้แต่น็อตด้านหน้าคานหน้าอะไรเดิมทั้งคันเลย รวมถึงน็อตฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงก็เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่มีไขไม่มีขยับไม่มีขันนะ หลังจากที่หมิวพารีวิวกันแล้วพี่ๆมองว่าเป็นไงบ้าง รถสวยขนาดนี้ต้องคิดว่าราคาถึงล้านใช่ไหมคะ คันนี้สงวนขายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น เท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญผ่อนไม่เกิน สองหมื่น บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่กรุงเทพเกษตรนวมินทร์นะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงค่ะ มิวมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่ส่งมอบรถถึงหน้าบ้าน อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมติดต่อมิวมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ